เรตติ้งพุ่ง ซีรีส์เรื่องดังเผยฉากจูบสุดหวานของคู่พระนาง งานนี้แฟนๆ ฟินสลบ Alchemy of Soul ที่เขียนโดยคู่หูเขียนบทชื่อดังที่รู้จักกันในชื่อ Hong Sisters เป็นซีรีส์โรแมนติกแนวแฟนตาซีที่มีฉากในประเทศแดโฮ ซึ่งเป็นประเทศที่ไม่เคยมีอยู่ในประวัติศาสตร์ หรือบนแผนที่ซีรีส์เรื่องนี้บอกเล่าเรื่องราวของตัวละครที่ชะตากรรมบิดเบี้ยว เนื่องจากเวทมนต์ที่เปลี่ยนจิตวิญญาณของผู้คน เนื้อเรื่องโดยย่อคือ ก่อนหน้านี้ใน Alchemy of Soul จางอุค อีแจอุค ไม่สามารถซ่อนความรู้สึกที่เพิ่มขึ้นของเขาต่อมูด็อก จองโซมิน แม้ว่าเขาจะพยายามเคารพขอบเขตของความสัมพันธ์ระหว่างนักเรียนกับครู ในภาพนิ่งที่เพิ่งเปิดตัวใหม่จากตอนที่กำลังจะมาถึงของซีรีส์ ความรักของวูคีดิโอคีร้อนแรงขึ้นเมื่อจางอุค ดึงมุนด็อกเข้ามาเพื่อจูบที่แสนโรแมนติก โปรดิวเซอร์ของ Alchemy of Soul แซวว่าตั้งแต่การสารภาพจดหมายของมุนด็อก ไปจนถึงการเดิมพันหยกหยินหยาง ความรักระหว่างตัวละครทั้งสองก็เพิ่มมากขึ้นและแข็งแกร่งขึ้น ความรู้สึกของมุนด็อกที่มีต่อจางอุกจะแสดงผ่านจูบนี้หรือไม่ โปรดจับตาดูการเปลี่ยนแปลงในเรื่องรักๆใคร่ๆของวูคีดิโอกี